Let's go อุ๊ย เอาละ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้มาทำอะไรกันเหรอ
quest จ้ะ
อ๋อครับ
เจอตรงไหน
ศพอยู่ตรงไหนแล้วคะ
ผมว่าผมปิดสีแล้ว ผมปิดโหวตแล้วนะทำไมมันถึง แน่แหละ
มึงมั่วแล้วซันไม่ได้ปิด
ปีด
มึงกะให้เกมง่ายใช่ไหม
แต่แต่แต่ที่แน่ๆอะรอบรอบเนี้ยเขาเกิดมากับสีเทาแล้วอยู่กับสีเทาตลอดเลย เพราะงั้นเขาอ่าเขากับสีเทาไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับศพนี้แน่
อันนี้ไม่แน่ใจรู้สึกเหมือนกับตัวเองไปห้องปฏิบัติการใช่ไหมแล้วก็เดินผ่านคนหลายคนเลย
คุณเห็นอะไร
เดินไป
ขึ้นในจอไหมครับ
โอ้โหเฮ้ยแสดงแสดงว่านี่ฆาตกร แสดงว่าเมื่อกี้ฆาตกร double kill สองรอบเลยนะเนี่ย เออจริง
ชีพเองแล้วค่ะ
อุ้ยฆาตกรเล่นเป็นทีมอะโคตรน่ากลัว
คือแบบไม่มีใครโหวตเราอะไรเงี้ยถึงแม้ตั้งแต่ตาที่เราไปกินก็ไม่มีก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปทำซาโบกันเองก็ได้เราก็นั่งรอ
โอ้
เฮ้ย เออ
ใครอะ
ไม่อยากอยู่คนเดียว
โอ้ได้ได้แบบแบบที่ไม่ delay เลยถึงแม้ว่าอาจจะ delay บ้างพอ Discord ก็เดินนะเพราะเน็ตบางคนอาจจะห่วยแตกได้นี่คือ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อยู่คนเดียวมันเหงาอะ
เร็วขนาดนั้นเลย
ทำไมกูฆ่าคุณทีไม่ได้วะ
เฮ้ยเป็นปะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ
ระวังอย่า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 ตายแล้วอย่าตายแล้วอย่าตายแล้ว
เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย ฆ่าพวกเดียวกันทำไมวะ เราฆ่าพวกเดียวกันทำไมเนี่ย รู้สึกปลื้มปิติ ผมว่าผมรู้ว่าใครเป็นอีแรง ผมรู้แล้วใครเป็นอีแรง
คุณที เอาที่ไม่
คุณคาม
หิวอ่ะ
คุณคามินเป็นอีแรง เห็นต่อหน้าต่อตาเลย กินศพเรียบร้อยเลย
คนไหนคุณคามิน
ศพอะนะ
ดูดดูดศพไปต่อหน้าต่อตาเลย
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้น
มาด้วยเฮ้ยเขาอาจจะเป็น impostor ก็ได้
มีคนโหวตจริงๆด้วยนะ เย่ลาก่อน
อะไรนะ
เป็นองครักษ์ให้กูด้วยนะ
เออเออกูเป็นองครักษ์มึงเองแหละกูเป็นบอดี้การ์ดให้มึงเองเหี้ยเหม็น
แล้วคุณได้
เอ้ยเอ้ยตกใจหมด
นกพิราบเหรออุ้ยห่านชนะ
เย้
เอ้ย จะมีคน อ่า
ไปแล้ว
เจอตกครับ ห้องคุมยาม
อะไรนะคันตูด
คันตูด
ห้องคุมยาม ห้องคุมยามครับ ไม่มีใครได้ยินเลย แย่
เป็นคนคันตูด
นี่มีใครได้ยินแต่เขานี่เขามาเด่นเขาพูดเขามาคันสูตรคนเดียว
มีปาร์ตี้ไหมตาเนี้ยมีปาร์ตี้ปะ
สรุปชันตูดหรือคันคันตูด
มันขาดชันสูตรชันสูตรชันสูตรยา
คันตูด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 
คันตูด
เฮ้ย
ไอ้จบไปเจ็บไปเจ็บ
เอ้ยจบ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 
ใจอะ
คุณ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  คันตูด
อลิสอลิส
อลิสอลิส ที่ลิสที่ไหนวะ
อลิสไปไหนวะอลิสอลิสอลิสไปไหน
คิดคิดลิสเป็นไอ้นี่คิดคิด
อะไร
อลิสอลิสเป็นเซเลบอลิสเป็นเซเลบอลิสเป็นเซเลบ
โอ้โห เจอมาตกใจ
อย่าสับระบิดนะ
แบบเราเราเราโหวตด้วยความแค้นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเอาความแค้นใส่อารมณ์
นั่นแหละครับเขาเป็น
ช็อก
เฮียไอ้สารเล่นกูแล้ว
ล้างแค้นไงแบบมีมันมีเซเลบเป็นถูกล้างแค้นได้
คุณทำอะไรน่ะ
ไอ้เฮียไอ้ตันมันบอกว่าอลิสเป็นเซเลบไอ้เฮีย ทุเรศวะ โอ้ ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
จู่ๆคุณก็หาเรื่องฆ่าตัวเองเกิดอะไรขึ้น ฆ่าตัวตาย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย top form มาตลอดเลยแม่งไม่น่าเชื่อเลยตันเฮ้ย ดูไว้นะครับทุกคน คนโกหก
ที่ไหนวะเนี่ยเซเลบกู
มันก็ยังฝังใจ
เลยร้องอาย
Little Celeb
ของกล้องกันไปด้วยกันอ่ะ
ฮะ
มึงกล้าแข่งนัดเดียนมัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หนึ่งไม่ทัน
พี่เจอพี่เจอ
สี
พี่เจอผมเจอผมเจอผมเจอ
ตีตีแล้ว
ผมเจอคุณอลิส
ที่ไหน
เจอตรงกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงแม่ง
มึงอยู่
อยู่ตรง
ควรใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยแม่ยก
อุ้ย
อุ้ยอ้าว
ตายรัวๆเลย
ต่อตาพี่บ้า
อะไรไม่ใช่ผม
เห็นต่อหน้านะ
ไม่มันมันนัวกันจะตายแล้วก่อน
วิ
โอ้โห
ไอ้คิด
เก่งมากเลย
อะไร
คิด